ทวิสกี้หลังทุยตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ วิธีการตัดมีตลอดทั้งคลิปนะคะ ตัดแล้วเราจะได้ผมทุยๆดูหนาๆค่ะ ก่อนอื่นพี่สีก็จะยกผม 45 องศานะคะ ยกต่ำกว่าชั้นที่เราแบ่งไว้นะคะ ยกเพื่อให้เกิดการสไลด์ค่ะ แบ่งบางๆก็ได้นะคะทุกคน แบ่งให้เห็นไกด์ไลน์ในส่วนของด้านล่างค่ะ ลูกค้าบอกขอหลังทุยๆค่ะ ด้านล่างเอาสั้นหน่อยก็ได้ค่ะ มีปัญหาผมชี้ฟูไม่เข้าทรงนะคะ ผมกระดกค่ะ พี่สีก็จะตัดไล่ชั้นผมเพื่อให้เกิดความทุยนะคะ ตัดเชื่อมค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะทวิสกี้หลังทุยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่สีไม่ได้ถ่ายให้ดูในส่วนของการตัดส่วนของด้านหน้าด้านข้างนะคะ ทุกคนเพราะว่า memory พี่สีเต็มเนาะ ก็จะถ่ายให้ดูแต่ส่วนของด้านหลังค่ะ ไม่มีเวลาลบรูปออกจากเครื่องค่ะทุกคนเมมเต็มถ่ายไม่ได้เนาะก็เลยถ่ายได้ไม่แค่ครึ่งเดียวนะคะ เราตัดเชื่อมสร้างความทุยค่ะ หลังจากพี่สีได้ความทุยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่สีก็กำหนดความยาวส่วนของความทุยค่ะ แล้วก็ตัดเชื่อมกันนะคะ เพื่อให้เกิดการสไลด์และความทุยที่ชัดเจนค่ะ สำหรับคลิปยาวๆนะคะ ดูได้ที่ช่องแดงจอมศรีซาลอนพระปิ่น 5 นะคะ ทวิสกี้หลังทุยค่ะ ตัดสั้นให้ดูผมหนานะคะ ลดการชี้ฟูค่ะ ลูกค้าว่าส่วนของด้านหน้านะคะ ขอแบบเหน็บหูนะคะ ลูกค้าก็บ่นค่ะ ทำยังไงผมด้านข้างชี้ฟูจัง เขาบอกไม่ค่อยเข้าทรงเลยนะคะ พี่ศรีก็จะอธิบายไปว่า ถ้าเกิดผมเราที่เคยเหน็บหูนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยาวแล้วเราไม่ได้เหน็บหูนะคะ ทุกคน โคนผมจะเป็นตัว S ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เหน็บหูชอบเหน็บหูผมบ่อยนะคะ โคนจะย้อนค่ะทุกคน เวลาเราไม่ได้เหน็บหูนะคะ ผมก็จะชี้ฟูค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่จำเป็นนะคะ ไม่อยากให้ผมชี้ฟูก็สระผมเสร็จเป่าให้แห้งค่ะ ลดการเหน็บหูนะคะ แต่ถ้าเป็นคนชอบเหน็บหูนะคะ เราก็ต้องเหน็บไว้ตลอดเวลาค่ะทุกคน เพราะว่า เหน็บเพราะความเคยชินเนาะ เวลาเราเหน็บผมก็จะไม่ชี้ฟูค่ะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ผมมันหลุดออกมาจาก เราไม่ได้เหน็บแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะที่ผมจะเป็นตัวเอสแล้วปลายผมจะมีการชี้ฟูนะคะ หลังจากได้ความทุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะเพิ่มความหนาให้กับความทุยค่ะ โดยการยกผมต่ำกว่าชั้นที่เราแบ่งนะคะ เราก็จะได้ ชั้นความทุยที่ชัดเจนค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ พี่ศรีก็จะยกขึ้นค่ะ เพื่อกำหนดความยาวก่อนนะคะ แล้วค่อยมายกต่ำกว่าเกณฑ์ที่เรา แบ่งไว้ค่ะ เราก็จะได้ความทุยที่หนาขึ้นค่ะ ทวิสกี้หลังทุยค่ะ หลังจากเราขึ้นทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตัดแต่งทรงให้ได้ตามที่เราต้องการค่ะ ตรงไหนยาวเราก็เอาออกนะคะ ตรงไหนหนาเราก็ใช้กรรไกรซิกแซกค่ะ หรือจะใช้เป็นกรรไกรฟันแต่งก็ได้นะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงทวิสกี้หลังทุยแบบนี้ค่ะ ขึ้นทรงด้านหลังทุยค่ะ พี่ศรีใช้กรรไกรซิกแซกกันนะคะ ให้ผมที่หนาๆค่ะ ให้ผมพลิ้วนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ด้านหลังทุยแบบนี้ค่ะ ซอยสั้นหลังทุยนะคะ หรือทวิสกี้ค่ะ